สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนในวิชาพละศึกษานะครับ ระดับ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ คุณครูชื่อคุณครู Yuranan Jansri นะครับ ชื่อเล่นคุณครูแซมนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง การเคลื่อนไหวร่างกายนะครับ เด็กๆนะครับ มารู้จักกับเนื้อหาเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับ ทั้งสามรูปแบบ มีแบบอยู่กับที่แบบเคลื่อนที่แล้วก็แบบใช้อุปกรณ์นะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายแบบอยู่กับที่แบบสัมพันธ์ก็คือเป็นการปรับเปลี่ยน ลักษณะท่าทางของการ เคลื่อนไหวร่างกายเพื่อปฏิบัติกิจกรรมต่างๆนะครับ โดยที่ไม่เคลื่อนที่หรือเคลื่อนย้ายไปที่อื่นนะครับ ข้อสองการเคลื่อนไหวร่างกายแบบ เคลื่อนที่แบบสัมพันธ์ ก็คือการเคลื่อนไหวที่ต้องเคลื่อน ที่จาก จุดเดิมนะครับ เคลื่อนที่ไป โดยใช้เท้านะครับเป็นสำคัญ โดยการก้าวออกไปในลักษณะต่างๆนะครับ ข้อสามการเคลื่อนไหวร่างกายแบบใช้อุปกรณ์แบบสัมพันธ์ คือการเคลื่อนไหวร่างกายโดยมีอุปกรณ์ประกอบนะครับ ของการเคลื่อนไหวซึ่ง สามารถฝึกปฏิบัติได้หลายแบบ มาดูข้อหนึ่งนะครับ การเคลื่อนไหว อยู่กับที่แบบสัมพันธ์ การกระทบส้นเท้าก็คือก็คือการกระโดดขึ้นตรงๆนะครับ ขึ้นบนอากาศ แล้วให้ส้นเท้ากระทบกัน นะครับ เป็นการฝึกการกระทบส้นเท้า ส่วนข้อสอง แตะส้นเท้านะครับ กระโดดขึ้นไปในอากาศนะครับ วิธีปฏิบัติ งอเข่าและหน้าอกใช้มือแตะส้นเท้า นะครับ ข้อสามการกระโดดนะครับ การกระโดดแยกเท้าบนอากาศ นะครับ การยกมือนะครับ ลักษณะการยกมือก็คือ ยกให้ขนานกับพื้นนะครับ ในท่าของการกระโดดก้าวนะครับ ข้อสี่การกระโดดนั่ง การฝึกก็คือยืนอยู่ในท่างอเข่านะครับทำมุม เก้าสิบ องศา พร้อมกระโดดนะครับ ลงสู่พื้นโดยลักษณะ การนั่งนะครับ การกระโดดหมุนตัว นะครับ ก็คือการสปริงข้อเท้าพร้อมกับหมุนตัวไปด้านหลัง จากนั้นกระโดดหมุนตัวกลับมาที่เดิมนะครับ มาด้านหน้า มาดูรูปแบบที่สองนะครับ การเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่ให้สัมพันธ์นะครับ วิ่งซิกแซก การฝึกก็คือวิ่ง อ้อมหลักนะครับ อันนี้ฝึกความคล่องแคล่วว่องไวนะครับ วิ่งเปลี่ยนทิศทางนะครับ วิ่งแตะ ไปยังที่เป้าหมาย ตามจุดที่วางไว้นะครับ วิ่งควบม้านะครับ แล้วก็วิ่งกระโดดก้าวเขย่งนะครับ การฝึกแบบสัมพันธ์แบบนี้ก็คือเป็นการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่นะครับ รูปแบบที่สามการเคลื่อนไหวแบบใช้อุปกรณ์ประกอบให้สัมพันธ์ มาดูข้อที่หนึ่งครับ การกระโดดเชือก อันนี้ตัวอย่างที่หนึ่งการกระโดดเชือก อันนี้เป็นการฝึกความแข็งแรงของขานะครับ ความสัมพันธ์ก็คือ เท้าแล้วก็มือนะครับ วิ่งกระโดดเชือกนะครับ ทีนี้การฝึกก็คือ วิ่งในรูปแบบหลายๆคนนะครับ จะฝึกคนเดียวก็ได้หลายคนก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องวิ่งนะครับไม่ได้อยู่กับที่นะครับ อุปกรณ์ก็คือเชือก การโยนบอลสลับมือ อันนี้เป็นการฝึก สร้างความคุ้นเคยกับลูกบอลนะครับ ใช้เล่นในหลายชนิดกีฬาไม่ว่าจะเป็นกีฬาแฮนด์บอลกีฬาแชร์บอลนะครับกีฬาที่ใช้มือเล่นนะครับ แบบทดสอบหลังเรียนนะครับ ให้นักเรียนนะครับเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียวนะครับ นักเรียนไม่ต้องลอกโจทย์นะครับ ลอง ตอบทดสอบดูนะครับ ข้อหนึ่งการกระโดดนั่งนักเรียนยืนงอเข่าทำมุมกี่องศา กอไก่หกสิบองศาขอไข่เจ็ดสิบองศาคอควายแปดสิบองศางองูเก้าสิบองศานะครับ ส่วนข้อสองการกระโดดแตะส้นเท้า นักเรียนควรใช้ อวัยวะส่วนใดแตะนะครับกอไก่ขาขอไข่มือคอควายก้นงองูหัวเข่า ข้อสามการกระโดดก้าว มือควรอยู่ในลักษณะใดนะครับกอไก่จับเอวขอไข่บนศีรษะ คอควายแนบลำตัวหรือว่างองู ขนานกับพื้นนะครับข้อสี่ข้อใดเป็นการใช้ความสัมพันธ์ระหว่างมือและขา กอไก่วิ่งซิกแซก ขอไข่กระโดดเชือก คอควายวิ่งกระโดดเชือกงองูโยนบอลสลับมือนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างมือและขา ข้อห้า ข้อใดเป็นการเคลื่อนไหวแบบผสมผสานให้สัมพันธ์กอไก่การยืนขอไข่การวิ่งคอควายการกระโดดงองู การกระโดดก้าว ข้อหกนะครับ ข้อใดเป็นการเคลื่อนไหวแบบใช้อุปกรณ์ ที่ให้สัมพันธ์ นะครับ กอไก่ การกระทบส้นเท้าขอไข่การวิ่งควบม้า คอควายการกระโดดหมุนตัวงองูการกระโดดเชือก ข้อเจ็ดนะครับการกระทบส้นเท้าเพิ่มความแข็งแรงของอวัยวะส่วนใด กอไก่ขาขอไข่แขนคอควาย นิ้วเท้างองูสะโพก ข้อแปดข้อใดไม่สัมพันธ์กัน กอไก่ โยนลูกบอลสลับมือ นะครับ มือ จับกระโดดสัมพันธ์กับท่าโยนบอลสลับมือไหมนะครับขอไข่ท่าวิ่งกระโดดเชือก ท่าวิ่งกับกระโดดสัมพันธ์กันไหม คอควายกระโดดก้าว การกระโดดบวกการเดินนะครับ งองูกระโดดนั่ง ท่ากระโดดแล้วก็ท่านั่ง ข้อไหนที่ไม่สัมพันธ์กันนะครับ ข้อเก้า การกระโดดก้าวใช้ทักษะ ส่วน ใดสัมพันธ์กันนะครับ การกระโดดก้าว หรือว่าและการเดิน ขอไข่การกระโดดและการนั่ง คอควาย การกระโดดหมุนตัวงองู การกระโดดเชือก ข้อสิบข้อสุดท้ายนะครับ การโยนบอลสลับมือ มือต้องสัมพันธ์กับอวัยวะส่วนใดนะครับ กอไก่หูขอไข่ ขา คอควายตางองูศีรษะนะครับ มีเฉลยอยู่หลังคลิปนะครับนักเรียนลองลองตรวจดูนะครับว่าได้กี่คะแนนนะครับ ในคลิปนี้คุณครูก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ